เราก็จะมารู้จักรถอีกหนึ่งรุ่น ที่ Suzuki ภูมิใจเสนอ แล้วก็กำลังเปิดตัว คือเปิดตัวไปแล้วในงานมอเตอร์โชว์นะครับ แต่กำลังจะออกจำหน่ายให้กับ ผู้ที่สนใจรถสกูตเตอร์นะครับ นี่เลยครับจอดอยู่ที่นี่เลย Avenue นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นน้องเล็กของ Suzuki เลย เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็จะออกสู่สายตาพี่น้องเร็วๆนี้นะครับสำหรับชาว biker ที่รักสกูตเตอร์นะครับ อันนี้เรามาพูดถึงข้อมูลคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เอ่อ single overhead camshaft นะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์ก็ เครื่องยนต์ของ Suzuki เครื่องยนต์มาตรฐานเลย บล็อกที่แล้วมาตรฐานเลย ส่วนรูปแบบการดีไซน์ตัวนี้ต้องบอกว่าล้ำยุคมากนะครับ เน้นถึงเส้นสายการดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ เป็น fairing หน้านะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของบังโคลนหน้า ที่รับกับ ที่รับกันทั้งหมดเลยนะครับ ยาวขึ้นมาจนถึง ช่วงหน้าที่เป็นไฟเลี้ยว นะครับ ก็ยังโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสาย ที่เฉียบคมนะครับ นะ ส่วนในส่วนของเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอล ตัวนี้ต้องบอกว่าล้ำยุค ไปอีก ขั้นหนึ่งของ Suzuki เลยนะครับ มาด้านข้างก็จะเป็นปุ่มปรับทั่วไปครับ ไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยวแต่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปุ่มสตาร์ท มี พิเศษคือกล่องเก็บของ ตัวนี้จะมี ยู เอส บี ด้วยนะครับ สายเสียบ ยู เอส บี นี่ นะครับสำหรับ วัยรุ่นที่ไม่พลาดการติดต่อ แล้วเอกลักษณ์สำคัญครับ ตัวนี้ของ Su จะมีเบรกมือ นี่เห็นไหมครับ ก็สำหรับ คุณจะเบรกไปแล้ว คุณก็จะมีตัวกด นี่ล็อกเบรกมือนะครับ จะคลายเบรกมือก็ อ่า อีกจุดหนึ่งครับที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ก็คือที่เติมน้ำมันนะครับ ที่เติมน้ำมันของตัว Avenue ตัวนี้ จะเป็นดีไซน์ที่ล้ำยุคกว่าใครคืออยู่ด้านท้ายนะครับ คุณไม่ต้องลุกจากเบาะ คุณไม่ต้องกลัวว่าข้างหน้าจะมีพื้นที่เหลือน้อยสำหรับ ข้างหลังนี้ครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ทาง Suzuki ก็เลยใส่ใจว่า เฮ้ย งั้นก็เอามาเป็นที่สำหรับเติมน้ำมันดีกว่านะครับ ส่วนส่วนด้านล่างก็จะเป็นโมโนโช้คครับตัวนี้ เป็นโช้คเดี่ยว นะครับ เป็นโช้คเดี่ยวเลย และก็เป็น pro arm ด้วยครับ เป็น pro arm ด้านนี้จะไม่มีโช้คนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะไม่มีตัวจับดุมล้อนะครับ จะเป็น pro arm นะครับ ส่วนล้อ ก็อยู่ที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง นิ้ว การดีไซน์ของท่อไอเสียนะครับ ต้องบอกว่า สวยงามครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าล้ำยุคจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกังหันเจ็ตคูลนะครับของ Suzuki เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ เอส อี พี นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศ พร้อมกังหันเจ็ตคูลนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นที่พักเท้าเก็บ สำหรับ คนซ้อนท้ายนะครับ จะเป็น ชิ้นเอ่อชิ้นเดียวกับแฟริ่ง เก็บแล้วจะดูเนียนไปกับรถเลยครับ อีกจุดหนึ่งของ Avenue ครับ ที่ว่าไม่พูดไม่ได้แล้ว คือใต้เบาะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะกัน โอ้โห ต้องบอกว่า ยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ ต้องบอกว่าเหลือเฟือครับ จุของได้เต็มพิกัดจริงๆนะครับ ใส่หมวกเต็มใบได้เลยครับ ก็ต้องบอกว่า Suzuki Avenis ตัวนี้นะครับ ผมว่า หลังจากที่เปิดตัวไปแล้วมีคนสนใจมากมาย แล้ว กำลังจะออกสู่ สายตาประชาชนเร็วๆนี้ ยอดจองต้องบอกว่าถล่มทลายแน่ครับ ครับสำหรับ Suzuki Avenis ตัวนี้นะครับ คงอีกไม่นานเราจะได้ทดสอบกัน แล้วมันเป็นยังไงบ้างขับดีไม่ดีไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ